ผมปากเสีย ลืมไปบ้างก็ได้ ขอโทษครับ
กับเขาเนี่ย ฉันต้องให้เพราะเป็นหน้าที่ แต่กับคุณ เป็นการตอบแทนบุญคุณนะคะ
ที่ช่วยเนี่ย เพราะมันคือสิ่งที่ควรทำ ผมไม่ได้หวังผล แล้วก็ไม่ต้องการด้วย
แต่ว่า
คุณคงไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครจนวันตายใช่ไหม คุณตอบแทนผม คุณกับผมก็ไม่ต้องผูกพันอะไรกันอีก อย่างนี้หรือเปล่า เวลาเจอหน้ากัน ก็ไม่ต้องทักทายกัน ใช่ไหม ผมช่วยคุณ คุณให้เงินตอบแทนกับผมทุกอย่างก็จบ อย่างนี้เหรอที่คุณต้องการ
ไม่ใช่ นี่ชีวิต ตอบแทนไม่หมดหรอกค่ะ แค่อยากช่วยคุณ คุณเสียของไป แล้วก็ได้ฉันมาเป็นภาระแทน อย่างน้อย ฉันก็อยากมีค่าตัวมากกว่ารังนกที่ถูกปล้นไป
ถ้าอย่างนั้น ผมจนปัญญาเมื่อไหร่ จะไปยืมคุณถึงบ้าน แต่ให้สนไปแทนนะ ผมไม่ไปเอง ผมไม่อยากให้สามีคุณต้องลำบากใจ
กว่าคุณจะจนปัญญา ฉันก็อาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ คนที่สั่งฆ่าฉัน คงไม่ปล่อยให้ฉันมีชีวิตอยู่นานนักหรอก
คุณจะไม่เป็นอะไร คุณจะปลอดภัย ผมสัญญา
ฉันกลัว มาก ฉันกลัว ฉันกลัวมากเลย ฉันยังไม่อยากตาย ฉันอยากอยู่เห็นมันปูโตก่อน
เหมือนฉันตัวคนเดียว ชีวิตไม่มีใคร สุขนั้นคืออะไร ไม่เคยรู้จัก ฟ้าไม่ได้ให้ฉันเกิดมากับความรัก
ไม่ต้องกลัวนะ
ทนทุกอย่าง
คุณกับลูกจะไม่เป็นอะไร
กับใจที่มองมัว
ผมสัญญา
แต่เธอเข้ามาในชีวิต มอบรักและคอยใกล้ชิด ส่องแสงในความสลัว
จริงสิ
กอดฉัน ให้หายจากความหวาดกลัว
คำสัญญาของผม
มารู้ตัว
เป็นสัญญาเสมอ
ตอนเธอหายไป เพิ่งรู้ ว่าฉันขาดเธอไม่ได้ เหตุผลของการหายใจ คือเก็บไว้เพื่อรอเธอ เพิ่งรู้ ว่ารักเธอมาเสมอ จะนานแค่ไหนที่ไม่เจอ ขอบคุณที่ฉันมีเธอในชีวิต รู้ว่าฉันขาดเธอไม่ได้ เหตุผลของการหาย